ว้าว ดูสายตาทุกคน จุ๊บปากครับ
เอ้ยพอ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  พี่จุ๊บบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านอยู่กับช่อง Thanadon Channel ว้าว ตอนนี้เรามาอยู่กับมอลลี่ 1,000% ใกล้เกินไปโถ่เอ้ย วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย แม่ FC ที่น่ารักมาก ๆ กับนุกนะครับ อันนี้ขอบคุณพี่บี นะครับ ก็เป็นพี่ FC ที่น่ารักกับนุกเหมือนกันนะครับ รู้ว่านุกอยากได้ตัวพันรู้นุกยังไม่มีตัวพันเขาจัดให้เลยนะครับ และตัวนี้อันนี้คือพิเศษมาก อันนี้เดี๋ยวเปิดตัวสุดท้ายเลย เป็นตัวที่ผลิต 999 ตัวทั่วโลก มีไม่กี่คนหรอกอันเนี้ย แล้วมันจะมีตัวโค้ดด้วย
อ๋อ
รหัสโค้ดตัวเนี้ยเกิดวันไหนผลิตชิ้นที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มีหมดเลย แล้วมีให้เราสแกนด้วย นะครับ นี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้
ซึ่งยังไม่เคยสัมผัสตัวจริง แต่ไปดูตัวจริงมาแล้วที่ EP แรกที่เราไปตามล่า
ไป ใช่ครับ
อืม
EP แรกไปดูตัวจริงมาแล้วแต่เขาไม่ขาย
อืม
ต้องรอประมาณ 10-15 วัน
อืม
ไป Mega Space Molly หนักนะ
อืม ทำไมถึงชอบตัวนี้ จบ โอเค ปิดการรีวิว
ต้องบอกก่อนว่านุ๊กเป็นคนที่ชอบสีโทนดำโทนมืด
อืม
โทนเข้มอ่ะชอบทั้งขาวทั้งดำ
อืม
รถเก๋งก็ดำ
อืม
รถตู้ก็ดำ
อืม
รถกระบะก็ดำ
อืม
ดำหมดเลย เอ้า นี่ครับ
เออมอลลี่หน้าตาแปลก
ยังไม่ใช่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 ฮะ โอ้โห เพิ่งเคยเปิดตัวพัน อธิบายวันเกิด
ๆ certificate เขาเรียก certificate หรือว่าใบการันตีว่าอันนี้ของ
ของนุ๊กธนดล
แท้
อ้าว นี่ครับ แล้วก็ lucky number ผลิต 2,000 ตัว แต่ตัวของเราเป็นตัวที่ 224 แล้วเลขรวมกัน
อันนี้มี2,000 ตัว
224 เป็น 8 8 ก็คือ
อ่า
infinity
อ่า
นี่คือเลขรวมกัน
เฮ้ย
เฮงด้วยครับ
เออ
เฮงด้วยเฮงด้วย
แต่อันนี้คือไม่ได้รู้รหัส แต่พอเปิดมานั้นเป็นรหัสนี้
ใช่ครับ ไม่รู้รหัส
คือตัว 1,000% อ่ะไม่มีแล้ว
โอ้ย ไม่มีแล้วครับ ตัว 1,000% ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละ แต่ไม่ใช่มีออกจากโรงงานเขาไม่ผลิตเขาผลิตแค่ 2,000 ตัว
อืม
อย่างที่นุกเคยบอกทุกคนว่า นุกจะไม่เล่นตัวที่ออกมาเยอะๆไม่อันนั้นไม่เอา
อืม
เพราะว่ามันใครๆก็มีได้
เออเขาเรียกมีเงินก็ซื้อได้เลย
แต่ถ้า ใช่ครับมีเงินก็ซื้อเลยแต่ว่า
อันนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้
อันนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ถ้าเขาได้ไปอยู่กับมือเขาแล้วอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่ขายนะ โอ้ย มาแล้วครับ วิ่งหนักอยู่เลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นครับไม่เคยสัมผัสในตัวอันนี้จริงๆเอานี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่คืออะไร
ปืนกัน
ครับ <laughs> ไม่เล่นมุกไม่อะไรเลย
นี่ครับนี่ครับมอลลี่มีคำว่ามอลลี่ด้วยนี่ครับและแล้วสิ่งที่ได้พวกเรารอคอยก็จะเป็นผมกำลังจับหูมอลลี่อยู่ โอ้โหตัวใหญ่มากทุกคน พร้อมยังนับถอยหลังดิ100 99 98
1,000 น้อยไปน้อยไป
1 2ไป ตึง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  พาดตัวโคตรใหญ่ทุกคน โอ้โห สวยจัด ตรงนี้จะเป็นแบบ เงาสะท้อนแสงนะฮะตรงเนี้ย แล้วข้างในตรงนี้จะเป็นโป่งๆเป็นใสๆให้มันเห็นข้างในด้วย นะมันจะดัง
ตัวพันเสียงมันจะเป็น
ตัวพันเสียงจะเป็นอย่างนี้แต่ตัวเล็กไอตัว400จะเป็น แต่ตัว100จะไม่มี โอ้ยแน่นไปหมดเสียงของความแพง เอาเงินกูไปหมดเลย
เราจะได้เห็นหน้าแล้ว
มาดูดิ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ไอ้ของแกนะ แต่ก็สวยสวยสวยชอบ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 
อ้าวถลอก
เว้ย นี่ดูดีไซน์ตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นสะท้อนแสงใช่ไหมเป็นเงาแต่ข้างบนหัวเขาเนี่ยบนคล้ายๆหมวกกันน็อกเนี่ย
ดำด้าน
เขาจะเป็นดำด้านๆดำด้านๆ เห็นไหมฟังเสียง ได้หมดเลยครับ
ชอบลูกโม่หรือแมกกาซีน
ชอบแมกกาซีน
ชอบ9 มม.หรือ.357
.357
พอเถอะ
สวยไหมสวยไหมพี่ชาบสวยไหมดูหน้าตาดูปากดิ
เหมาะที่จะแบบห้อยเป็นพวงกุญแจรถมากเลย
จุบปากก่อน
ราคาจะขึ้นแล้วเนี่ยที่นี่ไอ้พอ พี่จุ๊บบ้าง
โอ้สวยมากครับทุกคน ดูด้วยตาเปล่าสวยระดับร้อยถ้าดูในตอนเนี้ยที่ทุกคนนั่งดูอยู่อะ นึกว่าอาจจะไม่ได้สวยเท่าที่นุ๊กมองนะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับเมื่อกี้เราเปิดไปตัวแรกนะครับเป็นแพนด้านะครับผมสวยมากทุกคนสวยมากจริงๆดูด้วยตาเปล่าโคตรสวยเลยแล้วก็หนักนะ ไม่ใช่แค่แบบอย่างที่ทุกคนเห็นบางครั้ง คนอาจจะคิดว่าข้างในมันเป็นโป่งไงคิดว่าอาจจะเบาไม่เบานะครับหนักเพราะว่าอุปกรณ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาทำอ่ะ มีคุณภาพหมดเลยแล้วออกแบบเนี้ยบสวยงานดีมากนะครับมาตัวต่อไปครับตัวนี้จะกล่องใหญ่พิเศษนิดนึงเพราะว่าเขามีหูที่ใหญ่มันตั้งขึ้นมาไง แต่อยากรู้ว่าเขานอนอยู่ยังไงเดี๋ยวเราเปิดดูนะไป
ได้เลย
โอ้โห โอ้โห ตัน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 เฮ้ยทุกคน
นะครับ
มันไม่ใช่ผ้าเหมือนเดิมว่ะ รุ่นใหม่จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะฮะจับดูครับ นี่ครับ
ผ้าอย่างดี
จะเป็นผ้าอย่างดีผ้าจะกำมะหยี่ แล้วก็เป็นผ้าที่ สามารถ รับแรงกระแทกช่วยแรงกระแทกได้นิดนึง 2,500 ตัว ผลิตตัวที่ 2,108 8มาอีกแล้ว Infinity มาอีกแล้ว
เออลงท้ายด้วยเลข8
แล้ว 2,100 ก็ 21 ด้วยวันเกิดนุก
เออ
มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลา210 21วันเกิด2
อืม
1แล้วก็10เดือนเกิด
อืม แล้ว8
8 Infinity
เออ
มันเป็นสายมูเรามาดูนี่ ปืนว้าว ของจริงเป็นลาย แค่ปืนนะฮะ ยังเป็นลายอ่ะ เป็นลายมิกกี้เมาส์อ่ะ หนูโลกเตือนมา
นับเลยนับเลย
เตือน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 3 2 1โอ้โห สวยว่ะ ทำมาสวยอ่ะ ว้าว ดูสายตาทุกคน สายตามีมิกกี้เมาส์นะฮะ นี่ฮะโอ้โห สายตามิกกี้เมาส์นะครับดูข้างหลังข้างหลังข้างหลังดูข้างหลัง ท่อไอเสีย
ไม่ใช่
พี่เอากล้องเข้ามาดูดีๆ
อืม
ขนาดไอ้ตรงกล่องตรงเนี้ย เขายังมีมิกกี้เมาส์เต็มเลยอะ
เป็นลายสกรีนมิกกี้เมาส์หมดเลย
ลายสกินดูดิออกแบบมาสวยจริงแบบมาดีจริง
นี่เขียนด้วย
เนี่ย เนียบ
ดิสนีย์100 year
ตัวนี้มันพิเศษก็ไอ้ตรงที่ดิสนีย์หรือมิกกี้เมาส์อ่ะเขาฉลอง100 ปีแล้วเขาก็มา collab กับตัวมอลลี่ ใช่ครับตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่หายากอีกหนึ่งตัว ครับผมนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับตัวนี้นะครับมิกกี้เมาส์ฉลอง100 ปีนะครับกับมอลลี่นะฮะต้องขอบคุณพี่บีด้วยนะครับที่ซื้อให้นะครับผม พี่บีก็เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลย support ทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูว่าตัวนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับพี่บีครับ2ตัวผ่านไปแล้วครับผมหนูแพนด้าแล้วก็พี่มิกกี้เมาส์ อีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกนางเอกของวันนี้นี่ครับ เทเวอร์แอนดรูเป็นตัวที่อยากได้ตั้งแต่แรกๆเลยตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่า อ่ะพี่ช้ามาถ่ายเลยดูเลย
ไหน
พี่ช้า พี่
ว่างจัด
นี่ดูก่อน สร้าง999ตัว
แล้วตัวนี้
ตัวของเราเป็น688 Infinity ทั้ง2ตัวเลย
เฮ้ยไหนดู
มีเลข8ทุกตัวเลย ว้าว บางครั้งนะเดี๋ยวไปต้องเราจะได้แอบคุยกับมันนะ
ฮะ
นะ
พูดอะไร
กลัวลูกตื่น
อ๋อ
โอ้ย หนักหนักหนัก ไป โอ้โหดูเสียงดูเสียง มา ตัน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 โอ้โห โอ้โหดูปืนครับ ปืนนั้นก็สวยอะ ดูดิ ว้าว ดูหน้าดิ จำมั่มจังเลยวะ
สมอง
มานั่งดูกับพี่ดิ
อืม
มันสวยจริงมันสวยจริง เป็นไง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ดู เห็นไหม เป็นรูปกระดูกเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย เขาออกแบบมาให้มันเป็น ไม่ได้ใสแต่ตัวนั้นจะใส เป็นงานการออกแบบของคุณเทรเวอร์แอนดิวนะครับเป็นนักออกแบบนักวาดรูปอะเนาะบางคนอาจจะคิดว่ามันมั่วนะแต่สำหรับนุ๊กว่ามันเป็นศิลปะที่ลงตัวนะที่สวยดี นี่ครับมีรูปยานอวกาศอยู่ในตา อันนี้เป็นภาพเงาหมดเลยนะ
ยานอวกาศหรือไข่ดาว
งานอวกาศ ปะโถ ครับเป็นยังไงกันบ้าง เจอมอลลี่ลูกสาวของนุกล่าสุด นี่ครับ ทั้งลวดลายทุกอย่างดูลวดลายบนหัวเนี่ย เห็นไหมเปิดให้สุดๆสวยมากนะครับ นี่คือเป็นศิลปินที่อะไรนะไป collab กับเขาเคย collab กับคุชชี่ด้วย และเขาได้มาออกแบบตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียว
ความเป็นเจ้าของแล้ว
คุ้มค่าครับ เพราะว่าที่นุกซื้อมาเราก็ทำงานเนาะทำงานหนักเห็นรอบแรกก็ยังไม่อินหรอกมันหน้าตาทะเลนน่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ย เลยชอบก็เลยซื้อไว้เอาไปวางไว้สักมุมหนึ่งในบ้านอะไรเงี้ยนี่แหละอย่างหน้าตามันทะเลนทะเลนอย่างเงี้ย <clears throat> เวลาเรามาจากทำงานเหนื่อยๆแล้วก็เห็นมันแล้วก็เป็นอีก ของอีกชิ้นหนึ่งที่นุกเก็บเพราะว่าน้อยนะที่นุกจะมาอินกับของแบบเนี้ย ส่วนมากนุกไม่ค่อยเก็บอะไรกับ อะไรแบบนี้นะเพราะว่านุกไม่เคยอินกับอะไรทั้งสิ้น ก็มีอันนี้แหละชิ้นแรกนี่แหละนี่อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่เราเลือกเก็บอะไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แบบกูอยากจะเก็บกูซื้อกูเห็นอะไรก็ซื้ออย่างมอลลี่อะตัวไหนกูก็ซื้ออะไรเงี้ย ถามว่าถ้าตัวน่ารักแล้วชอบจริงๆอ่ะซื้อได้ไหมอ่ะซื้อได้แต่ถ้าตัวที่คุณจะเก็บแล้วก็ทำให้มันมีมูลค่าในอนาคต เราก็ต้องเก็บของที่มันสร้างน้อยและหายาก ถามว่ามันราคาอาจจะแรงไหมในตอนนี้มันก็ราคาแรงแหละบอกได้เลยว่าถูกใจมากครับถูกใจมากครับสำหรับแต่ละตัวนี้ต้องขอบคุณแล้วก็อันนี้ขอบคุณ พี่นุ๊กพี่ตะครับที่พาไปซื้อครับ <laughs> แล้วก็ออกเงินให้ก่อนก็ต้องขอบคุณมากๆที่จะไม่เอาเงินกลับมาให้คืนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับที่ซื้อให้อีกตัวนึงก็สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะรีวิวเล็กๆในช่อง YouTube นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะที่นุกรีวิวมา4 EP อ่ะ4 EP และ EP แรกก็ไปตามหาซื้อมอลลี่ ในกรุงเทพนี่แหละ EP ที่2ก็มารีวิวเป็นมอลลี่ระดับ 100% EP ที่3ก็มอลลี่ระดับ 400% EP ที่4นี่คือ EP นี้ มอลลี่ระดับ 1,000% แต่มี3ตัวจริงๆนุกอยากเก็บคือ4ตัวอีกตัวหนึ่งกำลังมานี่คืออีกตัวหนึ่งครับ นี่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว limited อะไรมากมาย แต่เป็นตัว ที่ชอบเห็นแล้วชอบนะฮะ ก็ขอบคุณ FC มากครับผมพี่ชาร์ปด้วยนะ
อืม
ที่ถ่ายมาจนถึง 4 EP เลย
ครับผม
นะครับ ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวปิดหน้าลูกชายไปสั่นลูกสาวไว้ก่อน นะครับขอบคุณมากๆครับผมที่ซื้อตุ๊กตาให้อะไรเงี้ยก็ตุ๊กตาทุกตัวทุกๆสิ่งที่ซื้อมานะครับ ว่ามันจะไปตั้งอยู่ที่ไหน
อืม
มันจะตั้งอยู่ที่ที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน
อ่า
ขอบคุณมากๆครับโอ้โหทุกคนขอบคุณกำลังใจดีๆครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยอยากให้ทำอะไร อยากให้ไปไหนนะครับในช่องธนดลChannel นี้นะครับ จะทำตามที่ทุกคนบอกและก็ทุกคนขอมานะครับ โอเคไว้เจอกันครับวันนี้ไปก่อนนะครับ ประคบประหงมก่อนประคบประหงมลูกก่อนบ๊ายบาย ตั้ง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  ตั้ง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 ทำสาวให้ ตั้ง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 มิกกี้มิกกี้ตั้ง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  ยานอวกาศ เป็นยานอวกาศกองแกงกองแกงกองแกง